สวัสดีวันตรุษจีนจ้า ช่วงเช้าเราไหว้บรรพบุรุษไปแล้ว ช่วงบ่ายเราจะมาไหว้ผีไร้ญาติกันจ้า
บอกด้วยว่ามากินข้าวนะคะ ไปเดินไปเลยไปอีก ถึงมุมแล้วมีดินก็ปักเลย แล้วก็เรียกว่ามาทานข้าวนะคะ เนี่ยปักเลย อืมมาทานข้าวนะคะ ก็เดินไปอีกห้าเก้า โอเคปักมาทานข้าวนะคะ ห้าเก้า อืม ปักเลย มาทานข้าวนะคะ ไปอีกห้าเก้า อืม ไปอีก อืม ไปปักอีกดอกหนึ่งแล้วกลับ อ่ะไปกลับ แล้วก็ไปปักที่ตรงข้างหน้าเดินริมๆนะ ระวังเหยียบธูปที่ตัวเองปักล่ะ อ่ะเดินไป แล้วก็ไปไหว้แล้วก็ไปปักตรงกระถาง ทานข้าวนะคะ ช่วยช่วยบ้านหนูทำมาหากิน ให้รวยรวย ให้เฮงเฮงป๊อหอป๊อหอนะคะ ไปเร็ว เฮียเสร็จแล้วเหรอ ให้เอามาไหว้แล้วก็ปักไง
แยกย้ายกันไปปักธูป เฮียไปปักอีกฝั่งของบ้าน เพื่อเชิญผีไร้ญาติมารับประทานอาหารที่เตรียมไว้เซ่นไหว้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีของคนจีนมาช้านาน ที่มีความเชื่อกันว่าหากเราแบ่งให้ผีกินอย่างอิ่มหนำสำราญ เขาก็จะช่วยเราทำมาหากินให้เฮงๆ เมื่อเราทำการไหว้จนธูปหมดครบสามครั้ง เราก็เริ่มทำการลา โดยเริ่มจากการเผากระดาษเงินกระดาษทองและใบนำทาง จะไหว้มากน้อยเพียงใดก็แล้วแต่กำลังของแต่ละบ้านเลยค่ะ ไม่มีข้อกำหนดว่าจะต้องมากหรือน้อยเพียงใด แล้วแต่กำลังจ้า เมื่อเราเผาเสร็จเศษธูปที่เหลือ เราก็ต้องเอาลงมาเผาด้วยนะคะ ส่วนข้าวสารที่เราเอาไว้ปักธูปเดี๋ยวเราก็จะไปโปรยให้ทานกับนกอีกทีด้วยจ้า ระหว่างรอเผากระดาษเงินกระดาษทองให้หมด เราไปโปรยข้าวสารให้นกกันดีกว่าจ้ะ เราก็โปรยขึ้นหลังคาเลย โปรยให้หมดในกระป๋องเลยนะคะ เพราะว่าข้าวเป็นของ สูงเนาะ เราจะให้อยู่ที่พื้นไม่ได้
หลังจากนั้นเราก็ลาอาหารกันได้เลยค่ะ อาหารที่ไหว้แล้วก็แล้วแต่เราสะดวกว่าเราจะเอาไว้ทานเอง แบ่งให้ลูกน้อง แบ่งให้เพื่อนบ้าน ได้หมดเลยค่ะ อาหารตรงนี้หลังจากไหว้เสร็จแล้วเราสามารถนำมาทานได้นะคะ จะไม่เหมือนอาหารที่เรานำไปไหว้ตรงทางสามแพร่งจะเป็นคนละแบบกันนะคะ หลังจากไหว้เสร็จแล้วเราสามารถนำมาทานได้ เราจะแบ่งปันให้ ลูกน้องหรือ เพื่อนบ้านที่ไม่ได้ไหว้ คือได้หมดเลยค่ะ ตามสะดวก เจ้าน้องหมาก็นั่งเฝ้าตั้งแต่เริ่มไหว้จนไหว้เสร็จ <laughs> นั่งมองจนเก็บของไหว้เสร็จ แล้วก็มองตามจากไป เจ้านายฮาร์ปหมดแล้วเหรอฮาร์ปแล้วของผมละฮาร์ป <laughs> ผมนั่งรอนานแล้วนะฮาร์ป <laughs> เดี๋ยวนะจ๊ะรอก่อน บ๊ายบาย